บทที่สามสิบห้า นางทิศยาและนางกุณฑิสบตากันแล้วเคลื่อนกายไปจนชิดช่องลมใต้หอสิงหปัญจระอย่างเงียบเชียบ ภาพที่ปรากฏแก่สายตาทำให้เด็กหญิงทั้งสองต้องกลั้นหายใจอย่างตื่นเต้นที่สุด ที่ลานกว้างหน้าพระบรมมหาราชวังนั้นคลาคล่ำไปด้วยชาวเมืองทั้งหญิงชายและเด็ก ต่างพากันคลี่ผ้าโพกหัวโบกไหวๆส่งเสียงถวายพระพรเจ้าชายกัสสปะ อยู่อึงอึงมี่ เสียงนั้นดูจะกึกก้องยิ่งขึ้นเมื่อเจ้าชายกัสสปะทรงปรากฏพระองค์พร้อมพระนางศรีเทวีบนหอคอยสิงหปัญจระอันงามวิจิตรด้วยรูปปั้นสิงโตหินรายล้อมเป็นระยะทรงโบกพระหัตถ์ตอบ นางกุณฑิถอนใจเฮือกกระซิบว่า ข้าเพิ่งจะเห็นอะไรที่น่าชื่นชมวันนี้เองแหละ ดูเถอะเจ้าชายกัสสปะจะทรงสมนัตศักดิ์เพียงไหนที่ชาวเมืองอนุราชปุระพากันชุมนุมแซ่ซองถวายพระพรเช่นนี้ ฮึ บิดาของเจ้าคงได้หน้าบานเป็นกระด้งสมคำกระแนะกระแหนของเหล่าข้าราชสำนักขี้อิจฉาทั้งหลาย นางทิศยาหาได้ทันฟังไม่ด้วยดวงตาคู่งามทั้งคู่แลเลยไปไกลจากหมู่คนซึ่งพากันชุมนุมใต้หอคอยสิงหปัญจระ นางหยุดยั้งสายตาอยู่ที่เกวียนสินค้าใต้ร่มไม้ซึ่งจอดห่างจากกลุ่มคนเหล่านั้นเล็กน้อย คนบนเกวียนแต่งกายแบบพ่อค้าบ้านป่าหากแม้ระยะไกลเพียงนั้นก็ตาม นางทิศยาก็คลี่ยิ้มออกมาได้พึมพำแผ่วเบาว่า กูรู้ จะว่าอะไรนะทิศยา คนเคียงข้างถามกระซิบ เปล่า เสียงตอบปฏิเสธ ข้านึกถึงท่านเสนาบดีชัยพัฒน์ต่างหาก ป่านนี้คงระหกระเหินไปไหนต่อไหนไกลเสียแล้ว เมืองทางใต้นั้นมีอีกมาก พ่อข้าว่าไปเสียได้ก็ดี เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าก็ท่านเสนาบดีนั่นแหละเป็นผู้หนึ่งที่ชักศึกเข้าบ้าน พ่อข้าว่าอย่างนั้นแหละ ข้าได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกันว่า ท่านชัยพัฒน์จะเป็นศัตรูร้ายกาจของเจ้าชายกัสสปะอีกด้วย ก็เรื่องแดงจนบัดนี้ใครจะไว้ใจเล่า เจ้ารู้มากจริงข้าไม่เห็นรู้อะไรข้าเพียงแต่สงสารคนมีทุกข์ ไปบวชชีเสียเถอะไป เจ้าน่ะอยู่ในวังหลวงไม่เห็นหรือว่าต้องทำใจอย่างไรพูดแบบนั้นต้องไปอยู่สำนักชีดูแลรักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงจะถูก ครั้งนี้คนรับฟังเข้าใจถ่องแท้ค้อนขวับแล้วกระซิบบอกว่า เจ้ากำลังเกณฑ์ให้ข้าเป็นพวกลูกขุนพลอยพยัคฆ์ละสิ เจ้าก็ดูฉลาดเฉลียวสมที่พระนางศรีเทวีทรงปรารภบ่อยๆ กุณฑิทำท่าเขื่องหากยังไม่ทันได้ต่อปากต่อคำประการใด เจ้าชายกัสสปะและพระนางศรีเทวีก็เสด็จกลับลงมาจากหอคอยสิงหปัญจระเสียงผู้คนอึงมี่เบื้องล่างลานพระบรมมหาราชวังก็ซาลง พระพักตร์ของทั้งสองพระองค์บอกให้ผู้เฝ้าแหนรู้กันทั่วว่า ชัยชนะครั้งนี้ เป็นที่สบพระราชหฤทัยเพียงไร คราวนี้เราจะได้ออกโรงกันเสียทีนะทิศยา นางกุณฑิบอกเพื่อนเมื่อขยับกลับมารวมหมู่อีกครั้ง ฟังดูพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจะมาถึงเร็วๆนี้สินะเจ้า ข้าอยากกลับไปบ้าน นางทิศยาพึมพำ เจ้าละก็ แน่ สมเด็จพระสังฆราชทูลลาแล้ว ประเดี๋ยวใครๆก็คงกลับออกไปหมด กุณฑิบอก เจ้าจะทูลพระนางตามตรงไม่ได้ เจ้าจะทูลพระนางตามตรงน่ะไม่ได้ว่าจะไปรับคนในคุก ได้กริ้วปะไหล ดีไม่ดีจะถูกมองในแง่ร้าย ใจเย็นๆเถอะ บ่ายแล้วก็เย็นอีกไม่นานนักหรอก อีกฝ่ายพยักหน้ารับ ใจสงบลงได้ภายในเวลาไม่นานนัก รอจนเจ้าชายกัสสปะและพระนางศรีเทวีเสด็จขึ้น เหล่าเสนาอำมาตย์พากันกลับ ความเยาว์วัยนั้นช่วยให้นางทิศยาและนางกุณฑิไม่ต้องมีงานอื่น จับมือกันได้ก็ทำท่าจะลงจากตำหนัก หากเสียงที่คุ้นหูดังมาจากห้องใกล้ประตูตำหนักทำให้นางกุณฑิโคลงศีรษะเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันขึ้นว่า เมื่อไหร่ข้าจะพ้นจากนางมาลินทะนะ นางน่าจะมีผู้สู่ขอไปเป็นเมียได้แล้วก็ท่านราเชนตรานั้น ดูเหมือนความหวังสุดขอบฟ้าขืนรอ ขืนโง่รอก็คงแก่แง่ตายเปล่าๆพนันกันไหมล่ะว่านางจะถามถึงอะไร ข้าตอบได้เรื่องอะไรจะพนัน คนพูดตอบยิ้มยิ้ม เลี้ยวกลับเข้าไปในห้องดอกไม้กาดเกลื่อนรอบตัวเจ้าของห้องเสียงพูดขึ้นว่า เจ้าสองคนไม่ต้องอยู่งานพัดวีไม่ใช่หรือ มาช่วยข้าปลีดดอกไม้เถอะ ออกไปวิ่งเล่นในอุทยานให้ผ้าผ่อนเลอะเทอะทำไม หัดไว้ อีกหน่อย เจ้าก็จะต้องมีงานเฉพาะตัว งานร้อยมาลัยจัดดอกไม้สำหรับพระนางน่ะ ดูดูเหมือนงานเบา อีพวกขี้อิจฉาแล้วก็หาว่าพ่อข้าประจบสอพลอกราบทูลพระนางท่าโนนท่านี้ ข้าถึงได้ย้ายจากตำหนักเจ้าหญิงปรทะมาเป็นนางพระกำนัลที่นี่ มิหนำซ้ำได้งานดอกไม้อีก แต่ดูนะ เจ้าดูไว้ ข้าต้องจัดดอกไม้กี่ถาด ผู้พูดกราดนิ้วมือให้ดูถาดทองเหลืองเงาวับเป็นตับตรงหน้า ยังดอกไม้สดพวกนี้อีก พระนางน่ะต้องเสด็จไปยังวิหารทุกเย็น ดอกไม้ต้องสดจัดเรียงสีและรูปทรงดอกให้ดูงามตา ยังมาลัยร้อยอีก ก็อีกทีที่บูชาตั้งกี่แห่ง ข้ายังต้องคอยเฝ้าแหนเวลาเสวย แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองสักนิด ก็พี่มีฝีมือ กุณฑิยกยอ ทั้งทั้งตีหน้าตลก เจ้าน่ะพูดจาไม่ตรงกับใจ อ้าว ผู้อ่อนกว่าวัยกว่าอุทาน ทั้งทั้งยอมรับกับตัวเองว่าไม่ผิดเลย ข้ามีทุกข์ เจ้าของห้องพึมพำ ทิศยา เจ้าน่ะ ใกล้ชิดกับครอบครัวท่านแม่ทัพเรือ ต้องรู้เรื่องราเชนทราดี เจ้าได้ข่าวอะไรบ้างไหม เป็นต้นว่ามีความหวังอะไรบ้างสำหรับการกลับมายังอนุราชปุระ นางทิศยาถอนใจเฮือกก่อนตอบว่า คงกลับยากกระมังพี่ท่าน มีคนบอกเขาว่าม้าอัเสลานั้นอยู่ที่คอกม้าหลังอุทยานของเจ้าอย่างไรล่ะ นางกุณฑีสบตาเพื่อน ฝ่ายนั้นถลึงตาเข้าใส่แล้วตอบว่า ก็ภรรยาท่านแม่ทัพถูกจับ ขบวนลี้ภัยนั้นไปทางเรือ ม้าอัเสละจึงกลับมาอยู่กับข้า เจ้าของฝากไว้ นั่น นั่น นางมาลินทะตบมือชอบใจ แล้วร้องโวยวายด้วยเข็มร้อยมาลัยสะกิดนิ้วจนเลือดหยาดลงต้องผ้านุ่งผืนงาม กุณฑีก้มหน้าหัวเราะจึงถูกตวาดว่า เจ้าหัวเราะเยาะใครกันฮึกุณฑี จิ้งจกน่ะพี่มาลินทะ คนตอบยังมี คนตอบยังมีสีหน้าครื้นเครง ข้าได้ยินเสียงจิ้งจกทักทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือในวันพุธ ทิศยา เจ้าน่ะความจำแม่นนัก ลองเจรไนไปสิว่าหากจิ้งจกทักวันพุธจากด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตำราว่าอย่างไร ข้าไม่ชำนาญหรอก แต่เคยฟังจากนางจันทร นางที่อยู่บ้านมารดาของข้า นางเป็นพราหมณ์ นางทิศยาตอบ เจ้าของห้องเบิกตากว้าง และล่ำละลักถามว่า จิ้งจกนั่นอยู่ในห้องข้า ก็ตำราของพราหมณ์ ข้าพอรู้ แต่จำไม่หวัดไม่ไหวถึงเกรดปลีกย่อย เจ้าว่าเจ้าจำแม่น เออ ตำรานั้นว่าอย่างไรเล่า ดีหรือร้าย ข้าน่ะ เพียรพยายามให้ทานภูตผีปีศาจอยู่เสมอ จะได้ไม่ต้องผ่านพบโชคเคราะห์อย่างคนอื่น ก็จิ้งจกตามตำราของพราหมณ์โบราณแหละท่าน นางจันทรบอกข้าว่าแม่นนัก นางทิศยาตอบเรื่อยๆ แล้วก็ถูกคนควักจากเจ้าของห้อง นางมารินทะขึ้นเสียงว่า พูดเล่นลิ้นอยู่นั่นแหละ ก็จรนัยมาเสียสิยะ แม่ตัวดีว่ามีวิชาความรู้เพิ่มเติมเพียงใด เท่าที่แสดงเด่นจนเป็นที่โปรดปรานของพระนางนั้น เกินจะพออิจฉาแล้ว ผู้อ่อนกว่าวัยนึกอยากจะลุกไปเสียจากที่นั้น บอกตัวเองว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่พ้นเรื่องเก่าที่น่ารำคาญใจเสียจริงๆ จริงอย่างที่มารดาบุญธรรมว่าไว้ มีคนหลายจำพวกนัก ยากจะหยั่งถึงความรู้สึกที่แท้จริง นางทิศยาตอบกลับไปว่า นางจันทรบอกข้าว่า จิ้งจกทักวันพุธ ผิวกายจิ้งจกนั้นเป็นสีคล้ำและแดง ทิศทางซึ่งปรากฏอยู่เมื่อครู่ตะวันตกเฉียงเหนือ คำทำนายว่าหากจิ้งจกทักทางทิศนั้นในวันพุธ จะหมายความว่าท่านจะต้องเป็นโสดไปตลอดชีวิต บ้า คนฟังอุทานออกไปอย่างขัดใจ ข้าไม่เชื่อหรอก ไปไป จะไปไหนก็ไป ผู้อ่อนกว่าวัย ขมีขมัน จูงมือกันออกจากห้องอย่างยินดี พ้นประตูตำหนักนางกุณฑิก็ยึดมือเพื่อนสนิทไว้ ถามว่า คำทำนายนั้นจริงหรือ ผู้ถ่ายทอดตำราจิ้งจก หัวเราะชอบใจเสียพักใหญ่ ก่อนตอบว่า ข้าไม่ได้บอก พี่มันมาลินทะ อย่างที่ตำราว่าไว้หรอก ขืนบอกตามตรง นางก็จะเวียนซักไซเรื่องท่านราเชนทราไม่รู้จบนะสิ บอกอย่างนั้นให้นางโกรธ จะได้ไล่เจ้าและข้าออกไปให้พ้นตาอย่างไร ครั้งนี้นางกุณฑิเป็นฝ่ายหัวเราะบ้าง ชมเชยว่า ไม่เสียทีที่เจ้ามีทุนฉลาดอยู่แล้ว ไหนลองบอกข้าทีเถอะว่าคำทำนายนั้นแท้จริงว่าอย่างไร นางทิศยาทอดสายตาออกไปยังหมู่ร่มไม้ครึมเบื้องหน้า คำทำนายนั้นมีว่า คนโสดจะได้เข้าพิธีแต่งงาน ข้าขอภาวนาให้เป็นจริง เออ ทำไมละเจ้า กุณฑิเวียนซักต่อไป ข้าสงสาร เวทนาภรรยาแม่ทัพเรือ หากท่านราเชนทราได้กลับมาอนุราชปุระ อะไรอะไรก็คงดีขึ้น ข้าเห็นน้ำตาป้าท่านไหลไม่ขาดสาย ดวงตานั้นบวมช้ำน่ากลัว แต่พี่มาลินทะกับท่านราเชนทราน่ะ หาได้เหมาะเจาะเหมาะสมกันไหม เจ้าแก่แดดแก่ลมตามเคย รู้ได้อย่างไรเล่า เป็นเล็ก เป็นเด็กเป็นเล็กเพียงนี้ เออ ใช่แต่จะแก่แดดแก่ลม ข้ายังแก่กว่าเจ้าอีกตั้งปี ใบหน้าสดซื่อ เปล่งปลั่งของนางทิศยาค่อยๆเปลี่ยนไป เมื่อหันมาบอกเพื่อนสนิทว่า ข้าจะกลับบ้านละกุณฑิ เมื่อครู่นี้ได้บอกนางสนองพระโอษฐ์ไปแล้ว ท่านอนุญาต เจ้าจะไปกับข้าไหมเล่า ป่านนี้เขาคงปลดปล่อยนักโทษตามบทพระบรมราชโองการแล้ว ป้าท่านคงกลับสู่ที่พำนัก สบายอกสบายใจเสียที ข้าเดินลัดหลังโรงช้างหลวง นิดเดียวก็ถึงที่พำนักของท่านแม่ทัพเรือ ข้ารู้ได้เพราะคุรุชี้ทางให้ พี่เลี้ยงของข้าไม่อยู่ที่ตำหนัก นางกำชับไม่ให้ข้าออกไปเดินเล่นไกลกว่ากำแพงวัง แต่ใครจะโง่ไปบอกให้นางรู้ว่าข้าออกไปไกลแค่ไหน ข้าอยากเห็นเจ้าอาเสระที่ว่าเจ้าเลี้ยงไว้ในคอกหลังอุทยาน เราไปดูม้าแล้วค่อยกลับมาที่บ้านแม่ทัพเรือ ไม่ดีกว่าหรือ ถึงเจ้าจะรีบรุดไปตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์ เด็กเล็กทำอะไรได้แล้ว มีเวลาถมไป พระบรมราชโองการก็เพิ่งจะประกาศ กว่าจะรับรู้จัดการปลดปล่อยนักโทษก็คงจะพบแหละ คำทักท้วงนั้นดูจะฟังขึ้น ทั้งสองส่งยิ้มให้กัน จับมือมั่น แล้ววิ่งตือออกไปจากบริเวณพระที่นั่งแห่งนั้น ต้นไม้ใหญ่ร่มครึ้มตลอดทางที่ลัดเลาะกำแพงวัง ไปยังโรงช้างหลวง เงียบสงัดปราศจากผู้คน นางกุณฑิมองผ่านช้างพลายเชือกที่ชูงวงไปมากระซิบว่า ข้าไม่เคยออกมาแถวนี้แต่วันนี้ก็สนุกสมใจทีเดียวถ้านางพี่เลี้ยงรู้เข้าคงโกรธแทบตายพระราชอุทยานน่ะงามเป็นระเบียบก็จริง แต่ป่าตามธรรมชาติก็งามแถวนี้ดูจะถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครแตะต้อง ไม่ถูกนักหรอก ก็เลยจากนี่ไปไม่ไกลเจ้าคงจำได้ โรงทานและสระสรงน้ำของสงฆ์อย่างไรเล่า สระคู่ก่อด้วยหินสี่เหลี่ยม มีบันไดทอดลดหลั่นเป็นชั้น นางกุณฑีพยักหน้ารับ ไม่กล่าวว่ากระไรอีก เดินตามไปโดยดีชั่วเวลาไม่นานนัก คนนำทางก็โผล่พ้นพุ่มเข็มดงหนามดอกแดงจัดพราวตาคนตามอุอุทานออกไปว่า ดีจริง นี่จะมีทางลัดสู่อุทยานหลังบ้านได้อย่างไรกันนี่ ข้าน่ะนึกว่าจะต้องเดินผ่านเข้ากลางเมืองเสียอีก โน่นหรือคอกม้า นั่นทาสาของมารดาเจ้านี่นะ เจ้าคนนั้นจะปากบอนฟ้องอานาลินีไหมเล่าทิสยา เจ้าของบ้านส่ายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธ เดินยิ้มกริ่มเข้าไปหาม้าศึกสีดำสนิทขนเป็นมันที่ยืนเด่นอยู่หน้าโรงม้า ทาสาวัยกลางคนถอยออกไปเล็กน้อยก่อนจะรายงานว่า ข้าพเจ้าแปลงขนเจ้าอัศเสระแล้วเสร็จเดี๋ยวนี้เองแม่นาง ดูสมบูรณ์ดีขึ้นทุกวัน น่าเสียดายที่ต้องมายืนเบิ่งเปล่าประโยชน์แทนการฝึกปรือเช่นม้าศึกทั้งหลาย ข้าเคยเห็นพี่ท่านหัดให้เจ้าอัศเสระกระโดดข้ามรั้วและลำธารขอนไม้ใหญ่เสมอเจ้าน่าจะรู้วิธีฝึกม้าเป็นอย่างไร แม่ท่านบอกว่าเจ้าชำนาญเรื่องม้าอย่างไรเล่า นางทิศยาเอ่ยปากถาม ยกมือขึ้นลูบขนที่แผงคอไปมาเสียงม้าศึกคู่ใจนักรบสิงหราผู้ไร้แผ่นดินรองรับราวเข้าใจเจตนาเจ้าของใหม่ ทาสาผู้มีหน้าที่ดูแลม้าอัศเสระตอบว่า ข้าพเจ้าเคยดูแลฝึกม้าหรอกแม่นางแต่ม้าตัวไหนๆก็ไม่เหมือนเจ้าอัศเสระของท่านราเชนทรา ดูมันจะมีความจำเหมือนมนุษย์หรือชาติก่อนจะเคยเป็นคนก็ไม่รู้ข้าพเจ้าได้แต่เลี้ยงดูอาบน้ำแปรงขนแต่อย่าหวังจะได้ขึ้นควบขี่มันเลยแม่นางเคยทดลองหลายครั้งหลายครามันสะบัดขยโยกหน้าหลังราวเหมือนม้าป่าตื่นกรุงจนข้าพเจ้าตกลงมาวัดพื้นดินหลังแทบหักก็เลยเข็ดอายุป่านนี้แล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ทนทานเหมือนเมื่อหนุ่มๆฉวยพิการไปก็เท่ากับตายทั้งเป็น พี่ท่านบอกข้าหลายครั้งว่า เจ้าอัศเสระนั้นรู้มากเหมือนมนุษย์ เจ้าของม้าคนใหม่พึมพำลักษณะของม้านั้นประเสริฐนักแม่นาง เมื่อกูรุนำมาให้ข้าพเจ้าก็ได้บอกกล่าวกันแล้วครั้งหนึ่ง หากข้าพเจ้าไม่อยากเชื่อจึงทดลองดูแล้วก็ได้เรื่อง นางกุณฑิถอยห่างออกมาเล็กน้อยก่อนจะกล่าวขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นข้าไม่ลองล่ะ พ่อข้าเคยบอกเล่าเรื่องเจ้าม้าตัวนี้ ว่าเห็นจะมีเพียงตัวเดียวในอนุราชปุระที่เลือกคนขึ้นหลัง ทาสาวัยกลางคนมองธิดาของนายอย่างเอ็นดู ก่อนจะหันมาบอกเด็กหญิงวัยเดียวกันอีกคนว่า แม่นางทิศยานั้นต้องยกเว้นด้วยเจ้าอัศเสระยินยอมให้ขึ้นหลังโดยดี มามะพระอัศเสระ เจ้าของมากระซิบบอก มาศึก ก่อนจะรับสายบังเหียนจากทาสามาถือไว้ กระชับผ้านุ่งผืนงามให้รัดกุม แล้วร่างแบบบางในชุดนางพระกำนัลวังหลวงแห่งราชสำนักสิงหลาก็ขึ้นไปอยู่บนอานม้าอย่างสง่าผ่าเผย นางกุณฑิตบมือหัวร่อร่าอย่างชอบอกชอบใจส่งเสียงขึ้นไปว่า งามจริงเพื่อนข้า ถ้าขึ้นมาไม่แพ้นักรบฝีมือดีแห่งอนุราชปุระเลย เสียอย่างเดียวม้าอัศเสระนั้นเป็นม้าศึกใหญ่โต ตัวเจ้าเท่าไม้ขีดไฟ เหมือนหิ่งห้อยจับบนหลังเสือโคร่ง ไหนเจ้าว่าท่านราเชนทราฝึกสอนให้บังคับม้าอย่างไรล่ะ ลองแสดงฝีมือทีสิว่าท่านนักรบมีชื่อได้มอบวิชาให้เจ้าจริงเท็จแค่ไหน ทาสาผู้มีหน้าที่ดูแลม้าศึกอัศเสระยิ้มพรายค้านจะบอกกล่าว มิตรของนายน้อยๆว่า นับจากได้ม้าตัวนี้มาไว้ในครอบครองแล้ว นางทิศยาได้ใช้เวลาคลุกคลีหัดควบอย่างตั้งอกตั้งใจ และเจ้าม้าศึกก็ดูจะเป็นใจให้เจ้าของใหม่อีกด้วย บุรุษร่างเล็กดำเกรียมถอยออกไปพอสมควรก่อนจะหยุดยืนดูทั้งสองคนและม้าที่เริ่มออกวิ่งเหยาะๆย่างไปสู่ปลายเขตอุทยานด้วยด้านหลังซึ่งมีเนื้อที่ยาวพอสมควร นางกุณฑีนั้นบึ่งตากว้างถอยมานั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่ใต้ต้นขนุนซึ่งกำลังออกผลระยะเกือบติดดินเพ่งดวงตาทั้งสองข้างไปที่เพื่อนสนิท เสียงฝีเท้ามากระทบพื้นดินขณะคนบังคับพาออกวิ่งด่านแรกที่ผ่านก็คือขอนไม้ใหญ่ นางกุณฑีนั้นเผลอไผลตะโกนออกไปสุดเสียงว่า ทิศยาวู้ประเดี๋ยวได้คอหัก เสียงหัวเราะแจ่มใสตอบกลับมาขณะบังคับเจ้าม้าศึกให้ข้ามคูจำลองอีกครั้ง แล้วกระทุ้งสีข้างเจ้าอัศเสละให้เพ่นพรวดตรงรี่เข้ามาหาคนดู นางกุณฑิตกใจสุดขีดหงายหลังตกจากหินที่นั่งลงไปคลุกทรายโคนต้นขนุนหากเมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งแล้วจึงเห็นม้าตัวนั้นหยุดสงบนิ่งไม่ไกลนักบอกให้รู้ในบัดนี้ว่าฝีมือคนควบนั้นไม่เลวทีเดียว ทาสาผู้ดูแลก้าวมาใกล้เอ่ยขึ้นว่า นายท่านสั่งห้ามไม่ให้แม่นางเอาม้าควบโลดโผนอีก นางจันทรไปฟ้องว่าข้าพเจ้าเป็นผู้แนะวิธีพาม้ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง นายท่านเกรงว่าแม่นางจะเป็นอันตรายหากรู้ถึงหูท่านว่าข้าพเจ้าหากรู้ถึงหูว่าข้าพเจ้าตามใจอีกคงถูกเอ็ดยกใหญ่ นางทิศยาลงจากหลังม้าอย่างคล่องแคล่ว ลูบขนม้าไปมาเอ่ยวาจาไพเราะกับเจ้าสัตว์แสนรู้ก่อนจะหันมาทางทาสาของมารดาแล้วกล่าวขึ้นว่า แม่ท่านก็ห้ามข้าเช่นกันแต่ม้าศึกตัวนี้เจ้าของจะกลับมารับคืนเมื่อไรข้าไม่รู้ได้พี่ท่านเคยสั่งว่าสัตว์ก็เหมือนคนต้องฝึกปรือจึงจะชำนาญ ข้าว่าเจ้าอัศเสละแล้วก็น่าจะรู้สึกเหมือนกุรุทหารที่ไม่ได้ฝึกอาวุธคงกลุ้มพิกล แม่นางช่างเจรจานัก ดูหรืออายุเพียงเท่านี้ ทาสาผู้รับบังเหียนมากล่าวถือชมอย่างเอ็นดู เจ้าของบ้านฉวยมือเพื่อนรักแล้วบอกว่า ไปเถอะข้าจะเลยเก็บดอกเห็ดไปร้อยมาลัยให้ท่านป้าสักพวง เป็นการต้อนรับการกลับคืนสู่เหย้า เจ้าจะช่วยข้าร้อยมาลัยไหมเล่ากุณฑิ ดีสิข้าจะไปหากำนันนางพี่เลี้ยงสักพวงด้วย เอาใจนางไว้อย่างนั้นแหละคราวหลังจะได้ตามเจ้าออกมาได้บ่อยๆข้าละเบื่อนั่งอยู่ที่ตำหนักกับพวกผู้ใหญ่น่ะ เจ้าของบ้านเดินพลางถามต่อไปว่า ที่นั่นก็มีผู้ใหญ่ตั้งหลายพวกต่างทั้งอายุและความรู้เจ้าเบื่อฝ่ายไหนกันล่ะ เบื่อทั้งนั้นแหละอยู่กับคนแก่หรือท่านพวกนั้นก็คอยแต่จะชายตาตำหนิหาว่าข้าไม่สุภาพเรียบร้อยสมเป็นกุลสตรีวังหลวงแล้วพร่ำเรียกตัว ให้มารับใช้ทำโน่นทำนี่น่ารำคาญกับพวกสาวๆแล้วยิ่งแล้วใหญ่ วันๆคอยปรึกษาหารือทำนายเรื่องโชคชะตาราศีทำนายทายทักทฤษฎีจิ้งจกเพรียก และตำรากปุตุสัสตราทฤษฎีว่าด้วยคำทำนายเกี่ยวกับอีกา คนฟังต่อให้ นางกุณฑีหันมามอง เจ้าก็รู้อยู่นี่ใครบอกล่ะ สาวๆที่บ้านแม่ ที่บ้านแม่ท่านมีมากพอควรหรอกกุณฑี นางทิศยาตอบ นางพวกนั้นคอยฟังว่าอีกาจะเรียกตรงหน้าในเวลาเช้าตรู่หรือไม่ ด้วยคำทำนายจะมีว่าโชคร้ายกำลังจะมาสู่ หากอีกาเพรียกในตอนเที่ยงวันก็หมายความว่าเจ้าจะได้ของกำนัลหากเป็นยามพบค่ำหรือ เพื่อนหรือญาติจะไปมาหาสู่ ใช่แต่เท่านั้น นางกุณฑิสายหน้าไปมาอย่างเหนื่อยหน่าย ท่านนางสาวผู้นั้นยังมีทฤษฎีพิจารณาร่างกายอีกด้วยเช่น หากสตรีผู้ใดมีคิ้วต่อเนื่องกันคำทำนายว่านางผู้นั้นจะอายุยืนกว่าสามี หากนิ้วหัวแม่มือ หากนิ้วหัวแม่เท้าสั้นกว่านิ้วเท้าถัดไป นางจะเป็นใหญ่ในบ้าน หากนางเขม่นตาซ้ายจะได้ลาภ หากเขม่นตาขวาโชคร้ายจะถามถึง พอเถอะคนฟังหัวเราะคิก นี่เจ้ายังมีทฤษฎีอะไรอีกหรือเปล่า เห็นไหมแค่รับฟังเจ้าก็ระอาเสียแล้ว นึกดูเถิดว่าข้าต้องทนฟังรับรู้สักแค่ไหน มือเล็กขาวบางสะอาดด้วยไม่เคยกรำงานหนักของนางทิศยาเอื้อมไปปลีดดอกไม้กลิ่นหอมใส่ลง ลงใส่ผ้าห่มเนื้อบางทอสอดด้วยด้ายเงินและทองงดงามเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน และเด็กหญิงทั้งสองก็หอบกลับขึ้นบ้าน นางทาสีผู้มีหน้าที่รับใช้รีบขมีขมันจัดหาของว่างมาให้แล้วช่วยร้อยมาลัยนางหนึ่งได้รับคำสั่งจากนางจันทรให้เป็นผู้ตามไปส่งจนถึงที่พำนักของแม่ทัพเรือสิงหลานางทิศยานั้นตื่นเต้นจนแทบจะระงับใจไม่ได้ภาพความทุกข์ทรมานในคูหาหินที่คุมขังนักโทษยังติดตาติดใจจนบัดนี้พอย่างเหยียบพ้นประตูหน้า นางก็ถลาแล่นไปยังที่มีซึ่ง ที่ซึ่งมีเสียงคนพึมพำมาเข้าหู หากยังไม่ทันได้เข้าไปถึงตัวมารดา นางนารินีก็จูปากห้ามเสียก่อน ดวงตากำกลมโต ดำขลับมีแววเศร้านิดๆพาให้ดูโศกซึ้งจับตา คนของนางทิศยาแลปราดไปที่ตั่งกลางห้องแล้วมาลัยไม้สด แล้วมาลัยดอกไม้สดในมือก็ถูกปลดลงอย่างไม่รู้ตัว จบบทที่สามสิบห้า